หกอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน ใครอยากมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกดหนึ่งใครรู้สึกร่างกายตอนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงอยากกินอาหารที่มีภูมิคุ้มกันดีๆ กดสองเรามาดูเลยหกอาหารเสริมภูมิคุ้มกันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งไขมัน ไขมันให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเป็นสารตั้งต้น ในเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศและก็ฮอร์โมนต้านเครียด เพราะฉะนั้นถ้าเรากินไขมันที่ดีร่างกายของเราก็จะดีสองเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดจะมีสารสำคัญที่ดีต่อร่างกายมากมายได้แก่โพลีแซคคารายด์กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้อย่างยอดเยี่ยมสามวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยความที่ว่าวิตามินซีในผักผลไม้ช่วยทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยดีขึ้น แล้วก็สี่โปรไบโอติก โปรไบโอติกจุลินทรีย์ชนิดดีบอกได้เลยว่าจะทำให้ร่างกายนี้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ห้า วิตามินดี วิตามินดีจะช่วยสร้างสารแคทเทลิซิน ซึ่งบอกได้เลยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวนี่สุดยอดจริงๆ หก วิตามิน เอ วิตามิน เอ จะช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว บอกได้เลยว่าการที่เซลล์เม็ดเลือดขาวเราสามารถที่จะแข็งแรงทำงานได้ดี ร่างกายของเราจะแข็งแรง หาอาหารเสริมภูมิคุ้มกันมาทานกันสุขภาพของเราจะได้ดี มาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปลาลุยพันเอกค่ะ